มาเบิ่งนี่พี่น้องมาเบิ่งนี่พ้อของดีในป่าแล้วครับ เข้ามาในป่ามาเบิ่งครับ มันคือหยังครับพี่น้องมาเบิ่งครับ เบิ่งมาเบิ่ง นี่ ฮู้จักบ่พี่น้องนี่ครับ นี่คือ ว่านจูงนางครับพี่น้อง นี่เด้อ นี่ครับสิออกทั่วไปตามป่านะครับ บ่ บ่แม่นว่าสิออกได้ง่ายๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายๆครับมื้อนี้โชคดีครับเข้ามาในป่า นะครับพอมาพ้อปุ๊บ สังเกตเลยว่าเออมันคุ้นๆครับก็เลยเข้า search Google เบิ่งครับก็คือ เป็นว่านจูงนางนะครับเนาะ อันนี้ความเชื่อนะครับความเชื่อที่เป็น อ่าโบราณท่านว่าท่านว่านะครับ เอาไปเป็น อ่า อิหยังเกาะเพิ่นเสน่ห์มหานิยมเนี่ยเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลุกเสกอย่างนี้ล่ะ บัดนี้ดอกมันสิมีกลิ่นหอมครับนี่ครับบ่าวโจ้ ก็เลยว่าสิ ขออนุญาตนะครับเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลาน ขอไปประดับไว้บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ดอกมันหอมกลิ่นหอมครับเดี๋ยวไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะเบิ่ง อืมดอกมันสิออกกลิ่นหอมครับ อย่าเห็นไหมครับ เบิดป่ายางเข้ามานะครับสี่ห้าปีอยู่ในป่านี่ครับเพิ่งสิพ้อนะครับผม เพิ่งสิพ้ออยู่หม่องนี้ละ จุ่มเดียวนี่ครับอยู่ในป่าที่เคยย่างเข้ามานะหรือว่าอาจจะพ้อ ก่อนหน้านี้ก็บ่ได้ก็ก็บ่รู้คือกันครับแต่บ่ได้สังเกตครับแต่มื้อนี้สังเกตเห็นไหมครับช่วงนี้ดอกเขาสิออกนะครับว่างหันนี่นาแล้ง มีคนเขามาพ้ออยู่เพิ่นบอกว่าเห็นแบบนี้ล่ะ มันก็สิออกช่วงหน้าแล้งไปหาช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ อ่าอ่าเมษา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้มันสิออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวโจ้สิขออนุญาตนะครับขุดเพื่อเอาไปขยายพันธุ์ใส่กระถางงามๆอยู่บ้าน ไปถ้าเบิ่งครับผมเนาะ ต้นนี้กำลังสิออกดอกหรือว่าออกดอกไปแล้วบ่รู้นี่บ่ทันบ่ทันออกดอกครับนี่ นี่ละ อ่ะ มาเบิ่งว่าหัวสิงามบ่ นี่เด้ นี่พี่น้อง อืม เขาก็สิมีหางสิตัวนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ของหายากครับ นี่นี่นี่หัวเขาสิต่อกันทั้งหมด นี่ ถือว่าเป็นไม้มงคล นะครับ โบราณเพิ่นเอาไปเฮ็ดนะครับ เอาไว้ปลุกเสกเอาไว้เป็น อ่าปลุกเสกเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ถ้าพี่น้องสงสัยก็ลองเข้าไปเบิ่งใน Google นะครับเพิ่มเติมเลยครับว่าสรรพคุณของว่านจูงนางเนี่ยเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยัง นะครับแต่สำหรับบ่าวโจ้นี่บ่ต้องคิดหยังหลายครับ มันเป็นไม้มงคลเฮาก็เอาไปประดับไว้บ้านนะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลต่อบ้าน นะ อย่างหน่อยเฮาก็ได้เบิ่งดอกเบิ่งหยังมันงามๆนะครับ เดี๋ยว ขุดเอาอีกก่อน นี่ โอ้พี่น้อง เห็นบ่ดอกกำลังงามครับ บ่าวโจ้บ่ได้หาขายเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าคิดว่าบ่าวโจ้สิหาขายเพราะว่ามันบ่ได้มีหลายพอที่ได้ขยายพันธุ์นะครับ สองต้น เดี๋ยวหัวเขากำลัง ลอยอยู่เทิงนี่บ่ครับ นี่ เอาไปขยายพันธุ์ก็จะได้หลายอยู่ด้วยนี่ดูนะหัวมันสิ มันสิเอาไปได้ครับแต่ว่าสั้นก็เอาไว้ ให้เขาได้ออกต่อมั้งนี่ นี่ครับเอาทั้งสี่พ่อ เอา
บ่ได้แบบ
นี่คือ ว่านจูงนางนะครับออกตามป่าธรรมชาตินะครับเบิ่งดอกเขาหอมหอมเลยคุณว่า อืมหอมดีพี่น้องคล้ายๆกับดอกมะลินะครับผมแต่ว่าสิหอมน้อยก็ดอกกะลิน้อยนึงครับ หอมหอมน้อยก็ดอกมะลิน้อยนึง อืมชื่นใจเลยพี่น้องเลยแต่บ่าวโจ้เสียวไปประดับไปก่อนนะครับเพื่อขยายพันธุ์ ในอนาคตต่อไปนะครับผู้ใดสนใจก็ อ่า ปักหมุดไว้ก่อนนะครับเด้อ ไปละ ก็เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ได้สองถุงแล้ว ถือว่าเป็น ไม้มงคลที่ อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เราก็เอาไป ประดับ เอาไปขยายพันธุ์ต่อไป นะครับเนาะ ไปเอาไปใส่กระถางงามๆโชว์อยู่หน้าบ้านครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องไปหาอย่างอื่นต่อครับ